สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หน้ามันหยาบหยาบอยู่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> พี่น้องปสิว่าเอ้าเป็นหยังครูไก่คือแต่งหน้าปสิว่า นี่ครับ มื้อนี้นะครับไก่กะอ่ามา อ่างาน งานศพนะครับคุณคุณพ่อนะครับพี่น้อง พ่อผู้นี้ผู้เพิ่นเป็นคนที่ อ่าดูแลไก่ น่าจะประมาณ แปดเก้าปีถึงถึงสิบปีก็ว่าได้ครับพี่น้องเบิ่งแยงดูแลมาโดยตลอดซอยเหลืออันนั้นอันนี้กับคุณแม่นะครับแล้วมื้อนี้พ่อเราก็ได้เสีย วันนี้ไก่ก็เลยมามาซอยงาน มาซอยงานคุณพ่อแต่ว่า พ่อเราเคยสั่งไว้ว่าคันสมมุติพ่อบ่ใหญ่บ่ยัง ก็รำหน้าไฟให้พ่องามๆให้พ่อเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่นครับพี่น้อง ไก่ก็แบบว่า แบบคือตอนแรกว่าสิบ่ได้รำดอกครับเพราะว่าไก่ก็มาฮอดประมาณอ่าสิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับก็ย้านบ่ทันเพราะชุดอิหยังก็บ่มีครับเครื่องสำอางอิหยังก็บ่ได้เตรียมมานะครับเพราะว่า อ่าตั้งใจว่าที่สิมาซอยงานมาส่งสการมาส่งคุณพ่อขึ้นสวรรค์ซื่อๆนะครับแต่ว่าก็อดบ่ได้นะครับอดบ่ได้ คิดเห็นคำเลาสั่งไว้แล้วก็คุณแม่เลาก็บอกว่าลำให้พ่อซะว่าซั่นก็เลยฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวไปหาชุดไปหาเช่าชุดแล้วก็หาช่างแต่งหน้าให้เพิ่นแต่งให้นะครับไปจ้างเพิ่นนะครับ แล้วก็ ก็เลยลำ ส่งคุณพ่อขึ้นสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยอ่าแฟนคลับแฟนเพลงหรือขอโทษ อ่าผู้รู้ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับอาจจะฟ้อนบ่ถูกท่ารำบ่ถูกท่าเพราะว่าไก่บ่ได้ซ้อมมาบ่ได้หัดมาแบบจับจูดเลยแม่ครับพี่น้องเพราะตั้งแต่มาฮอดแล้ว เพิ่นประกาศแบบว่ากล่าวพิธีประมาณบ่ทันได้โดนเพิ่นก็ประกาศเอิ้นเลยว่าอ่าเชิญอ่าไก่มารำหน้าไฟส่งอ่าดวงวิญญาณส่งสการคุณพ่อขึ้นสวรรค์ว่าซั่นครับก็ได้แบบแบบจับจูดเลยครับเฮ็ดหยังก็เฮ็ดฟ้าวๆฟังๆนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่างานไฟไหม้งานจับจูดงานแบบบ่ได้ตั้งตัว ซ้อมก็บ่ได้ซ้อมอิหยังทั้งสิ้นครับพี่น้องเพลงก็จับจูดเลยนะครับพี่น้องผิดพลาดประการใดไก่ก็ขอโทษกราบขอโทษขออภัยอ่าผู้รู้ทุกๆคนทุกๆท่านหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลง ของไก่ของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องเนาะนะครับบางว่าเออจะเอาอีหยังมาลงงานศพจังซี่ก็เอามาลงพี่น้องก็อย่าว่าไก่เด้อครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งอยากให้พี่น้องได้อาจฝากติชมไก่นำแน่เป็นจังใดก็ได้นะครับพี่น้องการ การรำหน้าไฟมันบ่แม่นการซ้อมไว้เนาะพี่น้องเนาะมันบ่แม่นแนวสิมาซ้อมไว้นะครับก็ถือว่าทดแทนบุญคุณเพิ่นเพิ่นเลี้ยงดูเฮามานะครับพี่น้องเป็นวาระสุดท้ายไก่ก็ได้มาส่งคุณพ่อให้เลาขึ้นสวงสวรรค์บ่ต้องห่วงบ่ต้องใยอิหยังอยู่ทางพี่นะครับพี่น้องส่วนสิเป็นจังใดนั่นพี่น้อง กะไปเบิ่งกันเด้อนะครับผิดพลาดประการใดก็คือจังไก่บอกกันล่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับไปเบิ่งว่าการรำของไก่สิเป็นแบบใดมันบ่ได้ซ้อมเนาะพี่น้องเนาะแต่ส่ำนี้ก็ถือว่าอ่า ดีแล้วล่ะถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีเฮ็ดด้วยความตั้งใจเฮ็ดให้พ่อเพิ่นให้เพิ่นได้ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าให้เพิ่นได้ไป อ่า อยู่หม้องเขาบ่ได้หาหม้องปลาบ่ได้ซื้อพู้นล่ะครับพี่น้องได้มาลำอ่าหน้าไฟส่งพ่อขึ้นสวงสวรรค์ก็ได้เอาพี่น้องเป็นจั่งใดนั่นพี่น้องไปเบิ่งกันเลยนะครับว่าสิเป็นจั่งใดงานจับจูดเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสมถือสาไก่นะครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใดไปกันเลยครับพี่น้อง
อนิจจังสังขารสิ้น เหลือแต่ดวงวิญญาณได้ลอยล่องยังมอง ตอนเป็นคนยังว่าบุญ บุญบ่ทันเฮ็ดไว้วิญญาณได้แม่นลองลอย ได้แต่รอ คอยทาง การเวลา ที่หมุน เลือนปี คิดตอนลูกโอนนั้น สั่งลืมแม่แล้วบ่คำ หรือหากเป็นแนวใด ก็สั่งลืมมันดาได้ วิญญาณแม่มีแต่ให้ ลูกของฉันไปใส่ สั่งลืมได้พบเป็น เป็น เหลือแต่บุญมันหน่วยน้อยมันเหลือน้อยสมบ่ เกิน เหลียวเบิ่งดวงจันทร์เกินฉันยืนเบิ่งแสงจันทร์ คิดบ่เห็นคืนนั้น เป็นคู่กันกับใจเจ้า เปรียบแม่เท้า มาบังไว้ บ่มีไผ สิฮู้ต้อง วิญญาณแม่ วิญญาณพ่อ ได้แต่ลองกับมองเจ้า มาส่งเขา แม่แน่เด้อ แม่แน่เด้อ โอ้ยลูกแม่ ข้างเคี้ยวแต่พอเลี้ยวมาได้สมสวรรค์ฟ้า
ครับก็สาธุนะครับเป็นบุญเป็นกุศล